ฮวงจุ้ยห้องน้ำจัดอย่างไรให้ดีไม่ส่งพลังงานลบอยู่แล้วเป็นมงคล สวัสดีมิตรทั่วแดนแฟนที่เคารพทุกท่านไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับถ้าใครสนใจศาสตร์ฮวงจุ้ยบ้านมาโดยตลอดคงรู้กันดีอยู่แล้วว่าห้องน้ำเป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่มักจะมีพลังงานด้านลบวนเวียนอยู่เป็นประจำเพราะอย่างนี้เราต้องศึกษาหลักฮวงจุ้ยบ้านไว้อย่างถูกต้องเอาไว้ 7 ข้อห้ามการจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำที่หลายคนยังไม่รู้ลองมาติดตามรับฟังกันครับ 1. ห้ามเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เหตุผลสำคัญที่ทำให้ห้องน้ำกลายเป็นแหล่งพลังงานแรงส่งผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพและความร่ำรวยของคนในบ้านได้ก็เพราะในห้องน้ำจะมีกระแสน้ำไหลเวียนตลอดเวลาทั้งในท่อและน้ำที่ไหลวนเวียนอยู่ในชักโครกซึ่งหากคุณเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้เผยให้เห็นสุขภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นในห้องน้ำอย่างชัดเจนความแรงของพลังงานก็จะสามารถกระจายไปยังส่วนต่างๆในบ้านอย่างอิสระคราวนี้ทุกคนในบ้านก็จะได้รับผลกระทบเป็นความติดขัดในเรื่องเล็กๆน้อยๆฉะนั้นทางที่ดีก็ควรปิดประตูห้องน้ำให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันกระแสพลังงานด้านลบไม่ให้รบกวนส่วนต่างๆในบ้านถ้าใครกลัวห้องน้ำจะอับชื้นแนะนำให้ติดพัดลมระบายอากาศหรือทำช่องระบายอากาศไว้ในห้องน้ำแทนครับ 2. อย่าแต่งห้องน้ำด้วยสีแดงและสีทองหลักการแต่งบ้านที่ดีควรต้องแมทสีสันในส่วนต่างๆของบ้านให้เข้ากันแต่สำหรับห้องน้ำที่อยู่ในทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์โดยตรงแม้อยากจะแต่งให้สวยแค่ไหนก็ไม่ควรใช้สีแดงและสีทองเนื่องจากทั้งสองสีนี้เกื้อกูลให้พลังงานหยินพลังงานน้ำและธาตุแข็งแกร่งยิ่งขึ้นส่งผลกระทบให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นส่วนคนโสดก็ยากที่จะเจอรักดีๆทั้งนี้เรื่องการตกแต่งห้องน้ำให้เหมาะสมกับทิศทางที่ตั้งของห้องน้ำก็สำคัญไม่แพ้กันโดยคุณสามารถตกแต่งห้องน้ำให้ถูกกับทิศทางและแก้เคล็ดได้ดังนี้ครับห้องน้ำที่อยู่ทางทิศเหนือของบ้านซึ่งส่งผล กับธุรกิจการงาน ความสัมพันธ์ โอกาสก้าวหน้า และความรุ่งเรือง ควรตกแต่งด้วยเซรามิก หรือนำก้อนหินใหญ่ๆ มาตั้งโชว์ไว้ ส่วนสีที่ควรใช้ คือสีเหลือง สีเขียว และสีน้ำตาล ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศใต้ของบ้านซึ่งส่งผลกับชื่อเสียง และกระตุ้นเรื่องซุบซิบนินทา ควรตกแต่งด้วยสีน้ำหรือสีฟ้า เพื่อลดความแรงของพลังงาน ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันออกซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับลูกคนโตของบ้าน สุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวควรตกแต่งด้วยสีขาวและสีแดง รวมทั้งวางเทียนประดับไว้เพิ่มความสว่างไสว ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านซึ่งส่งผลกระทบกับเด็กในบ้าน ความอุดมสมบูรณ์ และความคิดสร้างสรรค์ ควรตกแต่งด้วยสีธาตุน้ำ เช่นสีฟ้าและสีเทา ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งส่งผลกระทบกับผู้หญิงในบ้าน โอกาสมีคู่ครอง และความสัมพันธ์ควรตกแต่งด้วยสีน้ำตาล ขาว หรือเขียว รวมทั้งนำต้นไม้มาตกแต่ง เพิ่มความสดชื่น ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งส่งผลกระทบกับการศึกษา การตัดสินใจ และความคิด ควรตกแต่งด้วยสีขาว สีเขียว น้ำตาล และควรหากระถางต้นไม้มาตกแต่งไว้ด้วย ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งส่งผลกระทบกับสถานการณ์การเงิน การลงทุน ความสามารถในการออมเงิน และส่งผลกระทบโดยตรงกับลูกสาวคนโตของบ้าน ถ้ามีควรตกแต่งห้องน้ำด้วยสีขาวหรือเทา พร้อมกันนี้ควรประดับตกแต่งห้องน้ำด้วยโลหะด้วย ห้องน้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งส่งผลกระทบกับโชคลาภและผู้นำของบ้าน ควรตกแต่งด้วยสีโทนสว่าง เช่นสีชมพูหรือสีฟ้า 3 ห้องน้ำไม่ควรอยู่ใต้บันได พื้นที่ใต้บันไดไม่ควรจะเป็นที่ตั้งของห้องน้ำ เพราะตำแหน่งนี้จะส่งผลกระทบให้มีบุตรยาก หรือใครที่มีลูกแล้ว ลูกก็จะซน แถมยังไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งสอนเท่าไรนัก ฉะนั้นห้องน้ำตรงใต้บันไดจึงเป็นข้อห้ามที่ควรเลี่ยง แต่หากสร้างไปแล้วสามารถแก้เคล็ดด้วยการปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา พร้อมทั้งตกแต่งด้วยสีที่เหมาะสมกับทิศที่ตั้ง 4 ห้องน้ำไม่ควรอยู่ด้านบนของประตูหน้าบ้านสำหรับบ้านที่มี2ชั้น ควรระวังไม่ให้ตำแหน่งของห้องน้ำบริเวณชั้นบนอยู่ตรงกับตำแหน่งประตูหน้าบ้านบริเวณชั้นล่าง เพราะห้องน้ำณตำแหน่งนี้จะคอยดักโชคลาภไม่ให้ผ่านเข้ามาในบ้านเรา แต่หากปรับเปลี่ยนตำแหน่งห้องน้ำไม่ได้แล้ว อย่าลืมปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาด้วยครับ 5 ห้องน้ำชั้น2ไม่ควรตรงกับห้องครัวชั้นล่าง นอกจากห้องน้ำที่ชั้น2ไม่ควรตรงกับประตูหน้าบ้านที่ชั้นล่างแล้ว ส่วนของห้องครัวหรือห้องกินข้าวก็ต้องระวังด้วย เพราะหากห้องน้ำชั้นบนอยู่ตรงกับตำแหน่งเตาไฟ หรือโต๊ะกินข้าว แน่นอนว่าฮวงจุ้ยลักษณะนี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงถึงสุขภาพของคนในบ้านฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงจะดีกว่าครับ 6 ห้องน้ำกับห้องครัวไม่ควรอยู่ติดกัน ไม่ใช่แค่เพียงห้องน้ำเท่านั้นที่มีพลังงานแรง แต่ห้องครัวก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน เนื่องจากมีเตาไฟตั้งอยู่ และด้วยเหตุผลนี้เราจึงไม่ควรใช้ผนังห้องน้ำกับผนังห้องครัวร่วมกัน เพราะอาจส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพของทุกคนในบ้านด้วยสำหรับบ้านหลังไหนที่โครงสร้างห้องน้ำกับห้องครัวอยู่ติดกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ สามารถแก้เคล็ดด้วยการย้ายสุขภัณฑ์ทุกชิ้นให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามผนังที่ติดกับห้องครัว วิธีนี้จะช่วยลดความแรงของพลังงานได้ครับ และอย่าลืมปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาครับ 7 ปลายเตียงต้องไม่หันไปทางห้องน้ำ เพราะศาสตร์ฮวงจุ้ยถือว่าลักษณะนี้อาจส่งผลกระทบให้กับคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน ถูกโกง มีโอกาสเป็นบุคคลล้มละลาย และมีเกณฑ์เจ็บป่วยถึงแก่ชีวิตได้ แต่หากเลี่ยงไม่ได้ ควรแก้เคล็ดด้วยการหาม่านกั้นมาตั้งระหว่างกลางไว้ และปิดประตูห้องน้ำไว้ตลอดเวลาครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ นี่ก็เป็นเพียงข้อห้ามตามหลักฮวงจุ้ยห้องน้ำที่ควรหลีกเลี่ยง ซึ่งใครกำลังอยากสร้างห้องน้ำใหม่ ก็ควรศึกษาข้อมูลฮวงจุ้ยห้องน้ำเอาไว้ เพื่อที่จะได้มีข้อมูลไว้ตัดสินใจ อย่างน้อยที่สุดก็เพื่อความสบายใจของคนในบ้านครับ ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นธรรมทาน กันให้ธรรมะชนะกันให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ